คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ครั้งที่ 29/2563 ในวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสาวรัตเกล้า ชาวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามประกาศกระทรวงแรงงาน ให้ส่งข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ เข้าสู่การชี้ขาดของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ คณะกรรมการได้วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม 3 กรณี กรณีแรก นายจ้างในประเภทกิจการผลิตอะไหล่รถยนต์ในกรุงเทพมหานคร ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 2 คน กรณีที่ 2 นายจ้างในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในกรุงเทพมหานคร ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 1 คน และกรณีที่ 3 นายจ้างในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ในจังหวัดชลบุรี ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 2 คน การวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ 1 กรณี ระหว่างสหภาพแรงงานกับนายจ้างในประเภทกิจการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 456 คน ทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ จะจัดทำคำสั่งและแจ้งคำสั่งให้คู่กรณีทราบต่อไป นอกจากนี้คณะกรรมการได้พิจารณารับข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ 2 กรณี โดยเป็นนายจ้างในประเภทกิจการผลิตอุปกรณ์เบ็ดสำหรับการตกปลากุ้ง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 160 คน และนายจ้างในประเภทกิจการผลิตก๊อกและวาล์วลูกจ้างเกี่ยวข้อง 380 คน คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ มุ่งสร้างความเป็นธรรมและเสมอภาคกัน เพื่อความสงบสุขในสังคมแรงงาน